ทัวร์ลง แอนจักรพงษ์แฟนๆผิดหวัง ทุ่มงบหลายร้อยล้าน ทำไมนางงามไทยยังโดนแกง จบการประกวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ที่นางงามจากประเทศ นิการากัว คว้ามงกลับบ้าน ส่วนแอนโทเนีย โพซิ้วจากประเทศไทยได้รองอันดับหนึ่งแทน การประกวดจบแต่คนไม่จบเมื่อชาวเน็ตแห่พูดถึงผลการตัดสินเนื่องจากหลายคนมองว่าแอนโทเนียถือเป็นสาวงามสุดครบเครื่องที่เรียกได้ว่าพร้อมสุดๆ แต่ก็ยังไม่สามารถคว้ามงกุฎให้ไทยได้สักที อีกทั้งเจ้าของเวทีได้เปลี่ยนมือมาเป็นแอนจักรพงษ์ซึ่งเป็นคนไทยแล้ว จึงยิ่งเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ชาวเน็ตบางส่วนมองว่าผิดหวังมากถอดใจเจ็บซ้ำๆ แอนจักรพงษ์เป็นถึงเจ้าของแต่ทำอะไรไม่ได้ ขนาดเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Universe คนเก่า ยังโยนมงให้ตัวเองไปตั้งหลายครั้ง บางก็ขอแบน ขอไม่ตาม Miss Universe อีกต่อไป ล่าสุด แอนโทเนียได้โพสต์ ไอ จี แล้ว โดยได้กล่าวบรรยายความรู้สึกว่า ไม่มีคำไหนจะบรรยายความรู้สึกของฉันได้ตอนนี้ แอนทุ่มเททั้งตัวบนเวที เพื่อประเทศไทย เพื่อทุกคนที่เชื่อในตัวแอน และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ขอโทษที่ไม่สามารถนำมงกุฎกลับบ้านได้ แอนซาบซึ้งกับความรักและการสนับสนุนทั้งหมดในการเดินทางนี้ หากไม่มีแรงสนับสนุน แอนก็คงไม่ได้มายืนที่ที่ในวันนี้ อย่างที่เคยบอกไว้มันไม่ใช่มงกุฎและสายสะพายที่สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่คุณทำกับแพลตฟอร์มที่คุณมีคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แอนจะทำงานเพื่อความฝันของแอนต่อไป และหวังว่าคุณจะมากับแอน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนจากตรงนี้ แอนหวังว่าแอนจะยังเป็นแสงนำทางสำหรับคนที่มีความหวัง ความฝันที่พวกเขารู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ กล้าที่จะทำก้าวแรก เพราะว่าคุณไม่มีทางรู้เลยว่า เส้นทางนั้นจะพาคุณไปทางไหน และคุณจะเจอใครบ้างระหว่างทาง แอนรักทุกคนจากก้นบึ้งของหัวใจ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะ ซึ่งงานนี้ก็เรียกน้ำตา คนรักนางงามได้เป็นอย่างดีและชื่นชม สาวแอนอย่างต่อเนื่องที่มีทัศนคติที่ดีเยี่ยม ขอชื่นชม สาวแอนจริงๆ ไม่ได้ Miss Universe แต่ได้ใจคนไทยไปเต็มๆจริงๆค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า